หากคุณคือนักสะสมแผ่น CD เพลงตัวยงแล้วล่ะก็ วันนี้ HomeTheaterThailand มีสินค้าจะมารีวิวให้คุณได้รับชมกันนั่นก็คือ Pioneer รุ่น X-CM56 Mini Micro Compo ที่มาพร้อมกับดีไซน์น่ารักสดใส มีเฉดสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดถึง 4 สี ได้แก่ สีขาว สีดำ สีชมพู และก็สีเขียว ตัวเครื่องสามารถเล่นแผ่น CD เพลงทั่วไปได้อย่างสบายๆ หรือจะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ NFC ก็ได้เช่นกัน และยังสามารถเล่นไฟล์เพลงผ่าน USB Flash Drive ได้อีกด้วย วิธีการติดตั้ง Pioneer X-CM56 ทำได้ง่ายๆตามนี้ ด้วยการนำสายลำโพงที่ให้มาภายในกล่อง ต่อเข้ากับช่องต่อสายลำโพงทางด้านหลังของตัวเครื่อง จากนั้นให้ต่อสายเข้าที่ตัวลำโพง เพียงเท่านี้คุณก็สามารถฟังเสียงจาก Pioneer X-CM56 ได้แล้ว หากคุณต้องการฟังวิทยุ FM ก็สามารถนำเสาอากาศต่อเข้าที่ช่องต่อด้านหลังตามนี้ได้เช่นกัน เรามาลองฟังเสียงเจ้า Pioneer X-CM56 กันดีกว่าครับ
Going home, going home, I'll be going home. Quiet lies some still day, I'm just going home. It's not far, just close by, through an open door. One call down can laid by, going to fear no more. With you, should I give up or should I just keep chasing pavement? Even if it is nowhere.
Would it be a waste if I didn't find you my day? Would I leave it there? Should I give up or should I just keep chasing pavements, even if it leads nowhere? Yeah. อยากหยุดเวลาไว้ จะได้ไหมปล่อยให้หัวใจ ได้ใกล้ๆเธอจะเก็บเธอเอาไว้ ใช่นอนแค่เป็นเธอแค่เป็นเธอ oh oh แค่นี้ก็คงพอ
และนี่ก็คือ Pioneer X-CM56 ที่มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,990 บาทเท่านั้น หากใครสนใจแล้วล่ะก็สามารถไปรับชมตัวจริงได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ